นี่ร้านตาลเชาะ ของ ผมสนธิโพเตี้ย ทางเข้าวัดขุนอินทร์ประมูลใคร มาเที่ยววัดขุนอินทร์ประมูลก็ มาลองเชิญชิม ลอนตาลผมได้นะครับมีเฉาะใหม่และมีหมดทุกวัน ขึ้นใหม่ก็หมดทุกวัน ครับนี่ถุงร้อยบาท โลฟ้า ลอนอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับนี่หัวตาลต้มปลาร้าตาล ที่น้ำพริกก็ได้อะไรก็ได้ ถุงละยี่สิบบาทครับ ครับผมผมต้องปีนต้นตาล ด้วยมือเปล่า อย่างนี้ทุกวัน เพราะอาชีพ เพื่อครอบครัวเลี้ยงครอบครัวผม แล้วก็เป็นรองประธานสภาอบต.บางพลับด้วยครับ ปีนต้นตาลสดๆเลยด้วยมือเปล่า ครับผม เอาสูงหรือเปล่า
ใหม่สดจากต้นทุกวันค่ะ อุดหนุนกันได้นะคะ
นั่นนะครับ จะลงนะครับ ครับ ขึ้นอย่างนี้ทุกวัน แต่ บางวันก็จะเจอแตนต่อผึ้ง มีทุกอย่าง งูก็มี ผมทำด้วยใจรัก เลี้ยงครอบครัว มาทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ไอ
แม่ไปอยู่หลังโต๊ะ
เอาไปเช่าตรงนู้นเขาก็ไอ ไอไอต้นนี้ออกทีวีเรื่อยเลยนะตามต้น
ตาลอยแก้วนะคะ ร้านน้องแพรวตาลเฉาะค่ะ ราคากระปุกละยี่สิบบาทค่ะ รับนะ น้ำตาลสดเราก็มีนะคะ คนละสิบบาทค่ะ
น้ำตาลปึกก็มี น้ำตาลสดด้วยลูก
น้ำตาลปึกเราก็มีนะคะถุงละห้าสิบบาทค่ะ
เอาเอานี้พี่ใหม่นะเอาราคาเมื่อกี้ไม่ได้บอกราคา
อ๋อ ลอยแก้วก็มีนะคะ แก้วละยี่สิบบาทค่ะ
บอกคุณจะบอกแค่
กิน
จะแค่ปีจะ ไม่เอา
ไม่ใช่หรอก
เย็น ซื้ออะไรดี
ร้อนตาล
ตอนตาล เอากี่ถุงจ๊ะ
อ่อนโจ๊ะ
อ๋อโจ๊ะ ถุงละร้อย
ถึงร้อยเลยเหรอ
อ่อนๆอันนี้ตึงอันนี้ถุงห้าสิบตาลตึงก็คือตาลที่แก่หน่อย ครับผม เอากี่ถุงดีอะลุง อันนี้ไม่ได้
ครับผมจะโชว์ดูผมเคยเฉาะตาลไว้ได้รางวัลได้ได้รางวัล ระดับที่หนึ่ง ของจังหวัดมาแล้วครับ ผมก็จะลองโชว์ให้ดูครับ ให้รุดมา
จะแค่ปีจะ ไม่เอา
ไม่ใช่หรอก